สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับและมาในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการอัดครั้งที่ 2 ของผมครับเพราะว่าในรอบแรกเนี่ยอัดได้จืดชืดเหลือเกินเพราะผมยังอยู่ในการเซ็งอยู่ครับที่ทีม LA Clippers เนี่ยแพ้ไปในวันนี้คือจริงๆถ้าหากว่าเราดูตามซีรีส์นะครับมันก็เป็น Phoenix Suns นั่นแหละที่สมควรชนะแต่ว่าเราก็เห็นครับว่าในแต่ละเกมเนี่ยพวกเขาเบียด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 มาแล้วคนที่เล่นได้ดีก็คือรัสเซลเวสต์บรูคเฮ้ยเกม 3 เกม 4 เล่นดีแต่พอมาในวันนี้อีดอกยิง18 ลง 3 เอ้า ยิง 18 ลง 3 เนี่ยผมไม่ว่าอะไร เสีย turnover 5 ครั้งเนี่ยผมไม่ว่าอะไร แต่พอมาในช่วงท้ายครับ ตอนที่ทีมตามหลังอยู่ 19 แต้ม คนอื่นเขาอุตส่าห์ทำดีมา เมสันพัมลีนี่เล่นได้อย่างดีเลยครับ ไล่ไล่ไล่มา เก็บ rebound ตามซ้ำดาบ 2 แล้วก็มีจังหวะ steal ที่มา fast break เล่นเองทั้งที่เป็นเซนเตอร์ เฮ้ย ผมเห็นเลยครับว่าความตั้งใจของเมสันพัมลีมันช่วยทำให้ทีมอ่ะค่อยๆ มีกำลังใจขึ้นมาได้ และคนที่ทำให้ปลุกความมั่นใจอีก 2 คนเลยก็คือทางด้านของนอร์แมนพาเวลแล้วก็นิโคลัสปทุมที่สลับกันยิง 3 คะแนนจนแต้มมันไล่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 มา แล้วสุดท้ายครับ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทีม LA Clippers ตัดสินใจให้รัสเซลเวสต์บรูคมาถือบอลแล้วก็ทำเสีย turnover แล้วก็วาง layup พลาดหลายต่อหลายครั้งจนแบบจนกูงงอ่ะมึงอะไรวะเนี่ย แล้วทีมขอเวลานอกให้รัสเซลไปนั่งพักนิดนึงกลับมาก็เหมือนเดิมอีกคือทีมอุตส่าห์ตามจาก 19 เหลือ 2 แต้มมาท่านผู้ชม run แต้มมา แล้วรัสเซลเวสต์บรูคมาทำแบบโยนทิ้งโยนขว้างอ่ะคือผมไม่ได้โทษรัสเซลเวสต์บรูคนะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมมันแพ้ซีรีส์นะครับแต่ช่วงจังหวะสำคัญในฐานะของผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์โอเค คุณอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญามาราคาแพงคุณเซ็นสัญญามาราคาไม่ถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐซะด้วยซ้ำไปแต่ว่าเฮ้ย จานทำพลาดเยอะเกินทำแบบพลาดแบบไม่น่าพลาดเพราะว่าจริง ๆ แล้วอะรัสเซลเวสต์บรูคถ่ายบอลวิ่งไปวิ่งมาแล้วให้เพื่อนยิงอะไรอย่างนี้ก็ได้ ค่อยๆเล่นก็ได้ แต่นี่คือเขาได้บอลมาเขาตัดสินใจที่อยากจะเล่นเองหลายต่อหลาย play ครับแล้วลูกจังหวะต้องจบได้กับจบไม่ได้มันมีจังหวะหนึ่งที่รัสเซลเวสต์บรูคแบบว่าได้ fast break มาแล้วผมเห็นเลยว่ารัสเซลเวสต์บรูครู้สึกไม่มั่นใจครับเราสัมผัสได้จาก body language แต่สุดท้ายเขาก็ยังตัดสินใจที่จะ lay up ขึ้นไปแล้วก็ทำพลาดคือบอกไม่ถูกอ่ะเพราะว่ารัสเซลเวสต์บรูคก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ทีมแพ้แต่รัสเซลเวสต์บรูคก็คือสาเหตุที่ทำให้ทีมแพ้ในวันนี้แหละอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันก็เลยทำให้ตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์สองฝั่งนะครับว่ารัสเซลเวสต์บรูคเล่นอะไรว่านู่นนี่นั่นแล้วก็บางคนก็บอกว่าจะโทษรัสเซลเวสต์บรูคอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าทีมอ่ะมันไม่มีทั้งคาวายและพอลจอร์จถ้าหากจะโทษว่าทีมเอาคลิปเปอร์ไปไม่ได้ไกลอ่ะมันต้องโทษ2คนนี้ที่แม่งมีแต่เจ็บอยู่นั่นแหละแล้วคาวายเจ็บมาไม่รู้ตั้งกี่ปีในฤดูกาลนี้พอลจอร์จไม่ได้ลงเล่นตั้ง31เกมคาวายไม่ได้ลงเล่นตั้ง34เกมอย่างเงี้ยทำไมไม่โทษ2คนนี้อ่ะผมก็เลยมานั่งคิดวิเคราะห์ครับตกผลึกได้ว่าถ้าหากว่าถามว่าใครคือสาเหตุที่ทำให้ทีม LA Clippers ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ไกลกว่านี้ได้ต้องบอกว่าเป็นพอลจอร์จกับคาวายที่เจ็บบ่อยแต่ถ้าถามว่าใครที่ทำให้ทีมแพ้ในวันนี้ทั้งที่ทีมมีหวังที่จะพลิกกลับมาชนะได้บอกได้เลยครับว่าเป็นรัสเซลเวสต์บรูคครับเพราะถ้าหากว่าบอลมาอยู่ในมือคนคนอื่นถ้าหากว่าเอารัสเซลเวสต์บรูคไปนั่งพักมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ผมมีความเชื่ออันแรงกล้าอย่างนั้นคือผมรู้ว่าผมพูดแบบเนี้ยมันเป็นการโทษรัสเซลเวสต์บรูคเกินไปครับมันเป็นการที่แบบเอาทุกอย่างไปลงที่เขาเพราะว่าจริงๆในซีรีส์นี้รัสเซลเวสต์บรูคเล่นดีนะครับรัสเซลเวสต์บรูคมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มในซีรีส์นี้นะครับประมาณอยู่ที่ 26 แต้ม 7.5 rebound 7.3 assist แล้วก็เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 46% และยิง 3 คะแนนแม่นตั้ง 40.9%แม่นกว่าเคอรี่อีก แต่จังหวะในการตัดสินใจครับในการเลือกช็อตในการเล่นมันแบบเกินอะอย่างลูกสุดท้ายที่เราเห็นนะครับในช่วงท้ายตอนประมาณ 20 วิหรือ 30 วินาทีสุดท้ายนี่แหละ แต้มตามอยู่ 6 แต้มครับรัสเซลเวสต์บรูกหันมาอยู่ดียิง 3 แต้มไม่ดื้อเหมือนคิดอะไรไม่ออกทั้งที่ shot clock เองก็เหลืออยู่เยอะพอสมควร แล้วผมก็สังเกตเห็นครับว่าเพื่อนร่วมทีมบางคนก็แบบว่าอ๋อมึงชู้ตทำไมอ่ะเราเห็นใน body language เลยครับ โดยเฉพาะกับเทอร์เรนซ์แมนนะครับที่พอเห็นรัสเซลเวสต์บรูกตัดสินใจยิง 3 แต้มลูกสุดท้ายของเขาเนี่ยโอ้โห ใจทีมมันเสียครับแต้มไม่ได้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเคยเป็นไหมคือ ยิงไม่ลงอ่ะไม่เป็นไรนะ แต่อย่างน้อยให้เป็น good shot selection ให้เป็นมีการถ่ายบอลเลือกบอลสมควรยิงแล้วพลาดไปอ่ะทุกคนรู้ดีครับว่ายิงลงกับยิงไม่ลงอ่ะมันก็ทำเป็นอย่างนั้นทุกคนแต่อย่างน้อยอ่ะให้อยู่ในจังหวะที่เหมาะสมหน่อย ให้แบบเป็นตะคือหน่อยให้รู้หน่อยว่าจังหวะนี้ควรยิง ไม่ใช่แบบเหมือนเด็กเฮอร์มอยที่แบบไปดูคลิปมาแล้วก็ยิงยิงยิงอย่างเดียวจนเราเซ็งอ่ะคือแบบมันเป็นเรื่องของโมเมนตัมของเกมครับมันเป็นเรื่องของกำลังใจทีม อย่างที่ผมพูดไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้ในเกมที่เลเกอร์เจอกับ ทีมเมมฟิสกริซลี่ใช่ไหมคือบางจังหวะที่เลบรอนเจมส์อ่ะเลือกที่จะ lay up ง่ายๆก็ได้ แต่ทำไมเขาถึง dunk เพราะว่าอะไรมันเป็นการดึงกำลังใจของทีมมันเป็นการดึงโมเมนตัมของทีมให้กลับมาให้แบบให้ทีมมันเฮมีกำลังใจปุ๊บทีมมันจะได้ run ไปต่อได้ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับบาสเกตบอลทุกคนในสนามอ่ะเป็นมืออาชีพทุกคนมีฝีมือดีหมด แต่วัดกันที่กำลังใจโมเมนตัมของเกมมันกำลังมาที่ LA Clippers เลยครับแต่รัสเซลเวสต์บรูกไม่ใช่แค่หยุดนะครับแต่พังมันลงไปอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ซูเปอร์สตาร์ต้องทำเหรอครับผมไม่ได้พูดนะครับว่ารัสเซลเวสต์บรูกฝีมือห่วยแตกทำนู่นทำนี่ไม่ได้ แต่ปัญหาสำคัญของรัสเซลเวสต์บรูกก็คือเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองเกินไปหรือเปล่า แต่ผมว่ารัสเซลเวสต์บรูกไม่ได้อยากจะพิสูจน์ตัวเองครับแต่มันเป็นอย่างนี้คือ mindset ของนักกีฬา NBA เนี่ยสมมุติว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์ในการยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 39%เขาก็จะคิดว่าเรามีเปอร์เซ็นต์ในการยิง 39%ดังนั้นเนี่ยต่อให้ยิงพลาดมาแล้ว 4-5 ลูก 39%นั้นก็ยังอยู่ก็ยังคงต้องยิงต่อไปต้องแสดงความมั่นใจต่อไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเพราะต้องยิงต่อไปแบบนั้นแหละ แต่ว่าถ้าหากว่าดูตามรูปเกมปุ๊บในจังหวะนั้นน่ะมันมีคนที่กำลัง on fire อยู่ถึง 2 คนครับนั่นก็คือนิโคลาบาทูมแล้วก็ทางด้านของโนแมนพาเวลทำไมถึงไม่เลือกให้ 2 คนนี้เล่นเยอะกว่าทำไมไม่เลือกถึง 2 คนนี้เล่นแบบโอเคมันมีที่จังหวะที่โนแมนพาเวลพลาดบ้างนิโคลาบาทูมพลาดบ้างแต่เขาเพิ่งพลาดแค่ลูก 2 ลูกไงในขณะที่รัสเซลเวสต์บรูกพลาดมาแล้ว 4-5 ลูกอ่ะเฮ้ยมึงก็ต้องให้คนที่กำลังมีความมั่นใจเล่นดิวะไม่ใช่ตัวเองที่แบบ 50-50 มั่นใจหรือไม่มั่นใจแล้วแบบเลือกไปถ้า lay ลงนะถ้าวางบอลลงนะเดี๋ยวกูมั่นใจเองมันไม่ใช่แบบนั้นไงเพราะถ้าหากว่าคุณมองแบบ good shot selection อะมองทั้งทีมอะรัสเซลเวสต์บรูกต้องไม่ใช่คนที่จะถือบอลหรือว่ามาสร้าง play ให้เพื่อนขนาดนั้นครับเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งอะในช่วงท้ายเกมอะผมเห็นเลยครับรัสเซลเวสต์บรูกไถเข้าไปเจอเควินดูแรนต์แล้วก็แบบทำท่าเหมือนจะจ่ายอย่างเงี้ยคือแบบหยุดชะงักแบบกลัวโดนตัดบอลอะแล้วตัดสินใจค่อยมาจ่ายบอลอีกทีนึงคือมันแสดงให้เห็นเลยครับว่ารัสเซลเวสต์บรูกเกิดความไม่มั่นใจครับเอางี้แล้วกันครับรัสเซลเวสต์บรูกคือผู้เล่นที่เก่งครับแต่ว่าตัดสินใจพลาดเยอะไปหน่อย คือการตัดสินใจแย่ครับผมให้คำนิยามแบบนี้ดีกว่าครับซึ่งเอาจริงถ้าให้ไปดูนะครับคนที่ตัดสินใจ เล่นแล้วดีเนี่ยคือเคอรี่นะครับคือเขารู้ว่าจังหวะไหนที่ต้องเล่น จังหวะไหนที่ต้องผ่อนนะครับเขารู้จังหวะแบบนี้แบบสมมติแบบผู้ต่อสู้กำลังเฮเฮเฮอยู่เคอรี่ต้องแบบพยายามเล่นเร็วในจังหวะแรกดูเพื่อกลบเสียงเชียร์ของคนดูเคอรี่ถ้าสมมติว่ายิง 3 คะแนนเพื่อดับเสียงเชียร์ไม่ลงอ่ะเขาจะวิ่ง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 ไปแล้วจ่ายบอลให้เพื่อนกับอีกอันนึงคือเอา layup 2 คะแนนชัวร์ๆซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่า 2 คะแนนของเคอรี่อ่ะชัวร์กว่าโดโนแวนมิเชลที่เป็นการ์ดตัวข้ามที่แบบมีชื่อเสียงกว่าตัวข้ามอีกคือเขารู้ครับว่าจังหวะไหนที่เขาได้เปรียบจังหวะไหนที่ต้องทำเพื่อที่จะสร้างกำลังใจให้กับทีมมันเป็นเรื่องของเคมีภายในทีม ผมเลยมองว่าในเกมเนี้ยรัสเซลเวสต์บรูกมองแต่ตัวเองเยอะเกินไปหน่อยครับมันก็เลยทำให้แบบเกิดความพ่ายแพ้ในวันนี้ แต่สุดท้ายก็นั่นแหละฮะก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนคาดไว้แหละครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย LA Clippers สมควรแพ้อยู่แล้ว อีกหนึ่งคนที่วันนี้สร้างปาฏิหาริย์ได้นะครับก็คือเทรยังครับที่ก่อนหน้านี้ผมไปดูถูกครับบอกว่าเทรยังผลงานไม่ดีนู่นนี่นั่นก็ต้องบอกว่าวันนี้แกใจเด็ดครับยอมแบบว่าถ้ากูไม่ใช่ฮีโร่กูก็เป็นหมาโง่ๆตัวหนึ่งเลยแหละคือ steal บอลได้ช่องว่าง1คะแนนตัดสินใจยิง 3 คะแนนดื้อๆแล้วแบบยิงลงครับโอ้โหอันเนี้ยคือจิตใจนิ่งพอแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นจังหวะที่เขาต้องเล่นไงครับเวลามันเหลือน้อยมันน่าจะเหลือประมาณสักประมาณ 3-4 วิใช่ไหมเหลือเวลาอยู่ประมาณ 4 วินาทีสุดท้ายครับคือมันต้องยิงต่อให้ยิงลงหรือไม่ลงไม่มีใครว่าครับเพราะสถานการณ์คือมันต้องยิงแต่กับรัสเซลเวสต์บรูกอะสถานการณ์ตอนนั้นคือมันไม่ต้องยิงก็ได้คือคิดอะไรไม่ออกตอนก็เลี้ยงบอลออกมาก็ได้คุณไม่ใช่บาสมัธยมที่แบบว่ามีแต่ฝืนไปข้างหน้าอย่างเดียวคุณถอยหลังก็ได้คุณเลี้ยวซ้ายก็ได้คุณเลี้ยวขวาก็ได้มันเป็นอย่างนั้นครับอย่างไรก็ตามครับตัวรัสเซลเวสต์บรูกก็ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตของตัวเองนะครับว่าตัวเขาเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยครับว่าจะได้ตัดสินใจว่าตัวเองจะได้ไปอยู่ไหนซึ่งตรงนี้ผมก็แอบงงๆนิดนึงว่ามันใช่ครั้งแรกจริงเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่กับ OKC อ่ะรัสเซลเวสต์บรูกก็เป็นคนขอทีม trade ออกจากทีมไม่ใช่เหรอนั่นเป็นการตัดสินใจของรัสเซลเวสต์บรูกหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ยังไงหรือก่อนหน้านี้ที่มาอยู่กับทีมเลเกอร์มันไม่ใช่การตัดสินใจของรัสเซลเวสต์บรูกเหรออันนี้อาจจะเข้าใจได้ครับว่าเป็นการตัดสินใจของเลบรอนเจมส์เลบรอนเจมส์บอกมานี่มานี่มานี่มึงไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะมานี่มานี่มาอยู่กูดิมานี่มานี่มานี่รัสเซลเวสต์บรูกก็อยู่กับเลเกอร์เหรอ หลงคำเชื่อเลบรอนแล้วก็เดินมาแบบไม่ได้คิดอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับแต่ว่ารัสเซลเวสต์บรูกบอกว่านี่หลังจากนี้ครับเขาจะได้ตัดสินใจสักทีว่าจะได้ไปอยู่ทีมไหนจะไปเล่นทีมไหนจะเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเขาครั้งแรกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าให้เลือกได้เนี่ยเขาอยากจะอยู่กับทีม LA Clippers ต่อไปเพราะว่าเขารู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ที่ดีครับเป็นที่ที่ฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขาได้ในช่วงต้นฤดูกาลเขาออกมายอมรับเลยนะครับว่าตอนที่อยู่กับเลเกอร์สภาพจิตใจมันค่อนข้างแย่แต่พอมาอยู่กับคลิปเปอร์ทุกอย่างมันค่อยๆฟื้นฟูขึ้นทุกคนแบบว่าให้กำลังใจเขาจริงๆแล้วถ้าหากว่าในวันนี้ในตอนนี้เนี่ยคาวายกับพอจอร์จไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็เราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้และที่สำคัญนะครับผมรักแฟนๆของที่นี่ครับโอ้โห เอ้าเดี๋ยวก่อนแฟนเลเกอร์กับแฟนคลิปเปอร์มันชุดเดียวกันหรือเปล่า <laughs> คือมันเป็นเมืองเดียวกันไงแล้วแฟนเลเกอร์ด่าใช่ไหมอ๋ออยู่เมืองเดียวกันแต่คนละกลุ่ม target คนละอันนี้กันก็เลยคิดว่าน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันแล้วกันนะไม่เกี่ยวข้อง <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าอยู่ทีม LA Clippers ต่อไปข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับเพื่อนสนิทของเขาครับเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิสก็คือตรงข้ามบ้านของเลบรอนเจมส์นั่นแหละเฮ้ยไม่แน่นะในฤดูกาลหน้าเลบรอนเจมส์จะบอกว่ามานี่มานี่มานี่นี่กลับมาใหม่ไหมเราต้องการนายนายเล่นดีขึ้นรัสเซลเวสต์บรูกก็เฮ้อเลเกอร์แต่พูดตามตรงครับเลเกอร์คงไม่เอารัสเซลเวสต์บรูกกลับมาแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมกำลังไปได้ดีนะครับในขณะที่ผู้เล่นที่ตอนนี้ครับได้รับรางวัล Rookie of the Year ก็คือเปาโลเบนเชโลนะครับก็ได้รับรางวัลที่แบบว่าห่างไปเลยครับได้รับโหวตเป็นอันดับที่1นะครับจาก100 คนเนี่ยเขาได้รับโหวตให้เป็น Rookie of the Year ถึง 98 คนนะครับคะแนนห่างจากอันดับที่ 2 เป็น 200 กว่าคะแนนเลยครับอ่ะน่าจะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวรอดูในวันพรุ่งนี้นะครับว่าคู่ Golden State Warrior กับ Sacramento King จะเป็นอย่างไร ซึ่งผมขอเดานะครับว่าจะเป็น Sacramento King ที่สามารถเอาชนะได้เพราะว่าเป็นการเล่นในบ้านของ Sacramento King แล้วถ้าหากว่าดูตามสถิติที่ผ่านมาเนี่ย Golden State Warrior เนี่ยเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ พูดแล้วก็เศร้า คือทีม LA Clippers มันก็เป็นทีมที่ไม่สามารถเข้ารอบได้เพราะมีอาการบาดเจ็บบ่อยๆอยู่แล้วนะ ตั้งแต่สมัยคริสพอล Lob City นำ3-1คริสพอลเจ็บก็ตกรอบ ปีต่อมาคริสพอลกับเบลกกริฟฟินเจ็บพร้อมกันน่าจะปี 2016 ครับ พอมาปี 2017 เบลกกริฟฟินไปต่อยใครก็ไม่รู้แขนเจ็บตกรอบอีก แล้วพอมารุ่นคาวายเจ็บอีก สตีฟบอมเมอร์ยังออกมาบอกเลยครับว่าโคตรเซ็งเลยครับ พูดง่ายๆว่าโคตรเซ็ง the biggest disappointment เพราะคนได้รับบาดเจ็บ people get injured มันไม่ใช่เพราะการเล่นไม่ใช่เพราะอะไรเลยครับ เพราะเรื่องของการบาดเจ็บล้วนๆเลยครับอ่ะถือว่าดวงชะตาไม่พาให้เป็นแชมป์แล้วกันนะครับสำหรับรัสเซลเวสต์บรูคครับ แล้วก็ทีม LA Clippers ครับ ส่วนในคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ